สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับแสงเช่นเคยนะคะในเกม Harvest Town นะวันนี้ก็ อย่างที่ทุกคนเข้ามาดูแสงก็จะรู้นะคะว่าช่องนี้เปื่อยขนาดไหนคือ เป็นช่องที่ไม่มีอะไรทำเลย <laughs> ก็คือช่องที่ เอื่อยเฉยไปวันๆนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวก็จะทำ quest เช่นเดิมนะก็ จะมี ทำสวนมั่งอะไรบ้าง แล้วก็ ก่อนจะไปทำ quest เนี่ย จะต้องทำสิ่งนี้ก่อน การรดน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะปลูกพืชปลูกผัก เดี๋ยว อันนี้ใช้นี้ใช่ไหม ก็ เราก็จะทำสวนแบบว่า ไม่ เอาคืน ถือออกแหละเดี๋ยว ก็เดี๋ยวจะปลูกพืชปลูกผักไปเรื่อยๆนะ ก็คือปลูกอะไรได้ก็ปลูก เก็บอะไรได้ก็เก็บ แต่ว่าแสงถ้า หมดฤดูกาลนี้ของผักนะเดี๋ยวว่าจะ แสงว่าจะย้ายที่ผัก ยังเก็บไม่ได้ แสงจะย้ายที่ปลูกผัก ให้มาอยู่แถบล่างๆนี้ ว่าตอนนี้ มาหาอะไรปลูกก่อน เดี๋ยวเก็บ ที่เรา ได้มาด้วย เก็บนะ แล้วก็มี หมดแล้วมั้งที่เก็บได้เนี่ย โอเค อันที่เก็บได้ก็หมดแล้วเดี๋ยวจะเอา เมล็ดผักเข้ามาในตัวก่อน แล้วเราจะปลูกกัน หนอนอยู่นี่ มีอะไรอีกนะ โอเค หีบเต็มแล้ว ปล่อยไว้ก่อน แต่ตอนนี้มาปลูกผักก่อนดีกว่า ไม่เจอวันนี้ ดูซิมีอะไรมั่ง อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้หัวหอม กระเทียม ปลูกสตรอเบอรี่ก่อนดีกว่า อยากปลูกมันฝรั่งด้วยอ่ะ อยากปลูกมันฝรั่งด้วยอ่ะ คือหัวหอมกับกระเทียมเนี่ยแสงคิดว่าแสงมีเยอะแล้วอะ เนี่ยหัวหอม กระเทียมมีแค่นี้เอง เอ้ยหัวหอม มีแค่7เดี๋ยวจะ ปลูก หัวหอมก่อนก็ได้เดี๋ยวว่าถ้าไปแวะที่ร้าน คุณจิ้งจอกเดี๋ยว ค่อยปลูกนะ นี่ก็ปลูกหัวหอมให้หมดก่อน แล้วก็รดน้ำ น้ำหมดเหรอ แล้วก็ จะทำ quest นะก็คือ เกี่ยวกับบ้านสุนัขเนี่ย ทำไงมั่งแต่ว่าแสงสร้างไว้แล้วใช่ไหม เนี่ย บ้านหลังน้อย ไม่ใช่แล้วก็ต้องอัปเกรดบ้านดูด้วยว่ามีอะไรบ้างนะ ทำ quest ดีกว่า เดี๋ยว แสงว่าจะดูอัปเกรดบ้านด้วยนะว่าใช้อะไรบ้าง อัปเกรดบ้านนี่ใช้อยู่ที่บ้าน ช่างไม้ไหม ไม่รู้อะ เดี๋ยวนะดูก่อนขอดูเคาน์เตอร์ก่อนนะ อัปเกรดนี่ต้องไปบ้านนู้นเหรอบ้าน ที่เป็นโรงตีเหล็กอะ น่าจะใช่นะ ก็มีให้สร้างเยอะแยะเลยอะเดี๋ยว จะมาสร้างอีกนะ มีบ้านแมวด้วย บ้านแมวน่ารัก โอ้ นี่ เราจะได้เบ็ดแน่ๆเลยอะเราจะได้เบ็ดแน่ๆเลย ถึง quest ที่ โอเคถึงแล้วฉันอยากให้แบบจับปูได้คือแบบโยเยโยเยในหาดทรายมาก มาแล้วมาแล้ว ต้องอ้อมเคาน์เตอร์อีก นี่ เยี่ยมได้คันเบ็ดมาแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็ต้องไปบ้านฟ็อกซี่เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยว นี่แต่ตัวเราไม่มีของเราเก็บเราแล้วอะ บอกไปริมทะเลตกปลามา5ตัว ไม่มีเหยื่อ เอ๊ะไหนจะตกได้ โอเคเดี๋ยว ให้เขาสอน ยังไง ยังไง ไม่ได้อ่านคู่มือตกปลาแล้วด้วย ยังไงอะอ๋อ แบบนี้เหรอ อ๋อให้อยู่ตรงกลาง ให้ตกได้5ตัว โอ้ my god นี่ได้มาแล้ว โอ้โหตัวนี้ นิ่งมาก ปลาซันมะ เรียบร้อย เดี๋ยวพอเสร็จ quest นี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปตีหนูซอมบี้นะ ตีหนูซอมบี้ คุยดิ เยี่ยม เดี๋ยวนะ ต้องนำปลาไปส่งอีก นี่ เก็บได้อย่างนี้เลยเยอะมากด้วย ที่แรกตอนที่เรายังไม่ได้ตกปลาใช่ไหมไม่มีใช่ไหม นี่แบบคือดี มากๆเลยอ่ะ นี่มีสมอเรืออะไรอ่ะ อู้ได้สมอเรือมาด้วย ป่าแบบป่าชุกชุมมาก เดี๋ยวจะไป ดูหนูซอมบี้ หนูซอมบี้ โอเคเจอหนูซอมบี้แล้ว มาฉันจะตีเจ้า มานี่วู้กูกันมาเลย เข้ากันมาเลย เดี๋ยวเขาไปเอาจักรยานก่อน เฮ้ยเป่าเต็ม เป่าเต็มมา เอาไม่ได้เต็มนึกว่าเต็ม เดี๋ยวตรงนี้จะมีไหม โอ้โหดับข้างหน้าเลยอย่างนี้ได้เหรอ โอเคเรียบร้อยแล้วไปทำ quest ต่อ อือฮึ แมรี่นี่คือใครอ่ะ ฮะ บอกอยู่ในร้านอ่ะ ก๊อกก๊อก มี เคาะแม่งทุกห้องเลย ฟรี เออ ชื่อว่าอะไรดี ชื่อนี้แหละ และเมื่อฉันเจอคุณเอ้ย เอาเมล็ดพันธุ์ให้ได้ไหมอะ เฮ้ย ให้เมล็ดพันธุ์ก็ได้ด้วย <laughs> ซื้อมาจากร้านคุณแล้วก็ให้ ขอดูร้านหน่อย อยากมาดูเมล็ดมันฝรั่งอะ พีพีชด้วย ซื้อสูงสุดได้ครั้งละ7พีชแพงจังอะ อู้ 20,000เลยเหรอ เอาไป2เม็ดพอแพง ก็ต้นส้มเอาไปอีก2ตังละ16,000ซื้อมันฝรั่ง10ต้น ไม่มีอะหาไม่เจอ โอเค เดี๋ยวมาดู หาคนที่ชื่อแมรี่สิ นี่ คุณป้าคนนี้ คุณป้าคนนี้ ว่าอยู่ข้างใน โกหกฉันแหละ เมื่อกี้ฉันเข้าไปยังไม่เห็นเจอเลย นี่ สวัสดีฟ็อกซี่ วันนี้ฉันมาตามหาคน ไหน อยู่ไหน ตู้เย็นเปิดได้ไหม ไม่ได้ ไหน ทำไมไม่เจอใคร ตอนนี้งงและสับสนกับ quest มากเลย ตรงนี้ไปไหนอะ ห้องใต้ดิน โอ้โห เฮ้ย ไม่อยู่อ่ะ โอ้ย จำได้จำดี เดี๋ยวทำไมมีคนออกมาจากทางโน้นนะ นี่ไง หาไปเถอะ ไม่อยู่นี่เอง เดี๋ยวจะไปดูบ้านที่ตีเด็กนะว่า อัปเกรดบ้านเท่าไหร่ มาแล้ว เดี๋ยวต้องไปตัดไม้อีก ฮัลโหล อัปเกรด ไม่ใช่อันนี้ แล้วก็ไม่ใช่อันนี้ด้วย แล้วจะไปที่ไหนอะ จำไม่ได้เดี๋ยว ติดต่อนี้ติดต่อคือคุย บ้านนี้ยิ่งไม่น่าใช่ใหญ่เลยอัปเกรดเนี่ย ไปหาเด็กแล้วก็ เดี๋ยวนะ ขอแวะเหยก่อน โอ้ ไม่ได้จะให้ เนี่ย เขาไม่มีอัปเกรดบ้านเหรอ วันนั้นจำได้นะ มีอัปเกรดอะไรตรงไหนนะ นะ หรืออยู่ใน quest บูรณะคฤหาสน์ อัปเกรดบ้านนี่ไง เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนดีกว่า คาดว่าวันนี้ก็เป็นวันที่เร่งรีบอีกเช่นเคยแน่ๆเลยอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวเขาเริ่มกลับบ้านกันแล้วอ่ะ อุ๊ย มีลูกอยู่ตรงนี้ด้วย มาตัดไม้ เดี๋ยวสักทุ่มหนึ่งเดี๋ยวจะกลับ แล้วก็ไปหาเด็ก ที่แรกอ่ะ เด็กอ่ะ แสงเห็นไปทางซอยบ้านร้านตัดผมใช่ไหม แต่แสงก็ไม่ได้อะไรอ่ะ เพราะว่า แสงคิดว่าจะมาให้ตอนเย็นแต่ว่าคือ ตอนเย็นเนี่ยคือเร่งรีบแน่ๆเลยอ่ะ คือเวลามันเดินไวมากอะ ลูลู ลูลูนี่ บ้านเขาอยู่ไหน โอเค พอก่อนเดี๋ยวมันจะ2 ทุ่มแล้ว เราจะง่วง โอ้โห ลงมา อันนี้แสงสงสัยคือเดี๋ยวนะ เนี่ยป้ายทองคืออะไร อ๋อนี่คือให้3 วันเลย นี่ไงเจอได้เจอได้เจอละ ลงจากรถมาแล้วก็นี่ให้ โอเค แล้วก็ ให้หอยไปด้วย เดี๋ยวให้นี่สิ โอเคชะมาก็ดี นี่ก็กลับบ้าน โอเคถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วอ๋อ มีหิ่งห้อยด้วย ถึงบ้านแล้วก็ ลงรถแล้วก็ มาปิดเดี๋ยว ยุงเข้า ก็ นี่น้องหมามาแล้วออกมาหน่อย นี่ น่ารัก ไปกวนใจน้องหมาน้องหมา น้องหมาน่ารัก เอาล่ะสิ่งที่เราทำก็คือ นี่ดูนี่ พยากรณ์อากาศ แจ่มใสโอเคนอนดีกว่า อันนั้นนะคะสำหรับ คนที่เข้ามาดูคลิปแสงจบแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแสงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ